อืม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ FC Podcast วันนี้จะอยู่กับผม เต้เต้คาสึ04 และน้องๆที่น่ารักอีก 3 คน แตมมี่ โมวี่ และเซนฟี่ครับ
อืม
เราจะมาพูดถึงเรื่องการ์ดจากชุด AFR ชุดนี้เป็นชุด crossover หรือที่เด็กไทยชอบเรียกกันติดปากว่า collab หรือ collabo เนี่ยแหละครับ ระหว่าง Magic กับซีรีส์ Dungeons and Dragons ในชื่อชุดที่เรียกว่า Adventures in the Forgotten Realms การ์ดชุดนี้ออกวางจำหน่ายวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ชุดนี้จะมาแทนที่ชุด Core Set ของปี 2021-2022 Standard Rotation ครับ เราจะมาพูดถึงการ์ดที่น่าเก็บ น่านำไปใช้เล่นกับ EDH หรือในปัจจุบันที่เขาเรียกกันว่า Commander แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมขอให้น้องๆ ทั้ง 3 คนเนี่ยแนะนำตัวแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่าจ้า ว่าชื่ออะไรชอบเล่นสีอะไร แล้วเล่นมาประมาณกี่ปีแล้ว เริ่มจากแตมมี่ก่อนเลย เอาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตัมมี่ครับ โจโฉโจสตาร์ ก็เริ่มเล่น Commander มาตั้งแต่สักประมาณชุดปี 2011-2012 นะครับ ก็สีที่ชอบสี
ครับ
Simic ครับ สีฟ้าเขียว
<laughs> โอเค ครับผมโมครับ
ผมโมนะครับปกติชอบเล่นสีขาวครับขาวเป็นหลักแต่ว่า deck หลักจริงๆเป็นสีแลคดอสสีดำแดง
อืมอืมฮึอืมฮึ
อ่า เริ่มเล่นมาประมาณ10 ปี
ก็ประมาณ10 ปีนะ
ครับ
โอเคเซียนแล้วครับ
สวัสดีครับผมชื่อเซียนนะครับผมเริ่มเล่นจริงๆก็คือชุดคาราเดสก็น่าจะประมาณ5 ปีนะครับประมาณ 4-5 ปีแล้วผมเล่นหลังแตมมี่หน่อยหนึ่งนะครับก็คือตามแตมมี่มาทีหลัง
อ๋อเออก็น่าจะประมาณ5 ปีมั้งใช่ใช่ใช่
ประมาณ น่าจะ5-6 ปีแล้วใช่แล้วก็สีที่เล่นหลักก็คือสีไหนก็ได้ที่ติดเขียวครับผมเล่นได้หมดเลย
อืม
<laughs>
ด้วยความที่เป็นเขียวเราเล่นได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออนั่นแหละครับ ส่วนผมนะครับเต้เต้คลาสสิก04ครับ สีที่ชอบเล่นนะครับเป็นสีที่คนไม่อยากเจอที่สุดในเมจิกเลยครับสีฟ้าครับ เล่นมาประมาณได้ไม่เกิน2 ปีครับผม สำหรับผมนะผมเหมือนเด็กทารกแรกเกิดเลยเมื่อเทียบกับพวกน้องๆเนี่ยครับที่มาคุยกันวันนี้แหละครับที่เริ่มเล่นการ์ดตัวนี้มาเลย โอเคครับเราแนะนำตัวกันไปเรียบร้อยแล้วเรามาเข้าเรื่องการ์ดที่พูดวันนี้เลยดีกว่าจะมี top 3 การ์ดที่ น่าเก็บเอาไปเล่นในชุด EDH ของ AFR นะครับ เดี๋ยวให้ทางโมวี่เป็นคนเริ่มก่อนเลยเชิญเลยครับ
คือมันก็มีหลายใบใช่ไหมแต่ว่าตัวที่น่าสนใจของชุดเนี้ยมันเป็น การ์ดที่ชื่อว่า Teleportation Circle
อ๋อ Teleportation Circle ที่เป็นครับผม
เป็น enchant สีขาวนะครับไล่สามใสหนึ่งขาว การ์ดเนี่ยมันบอกว่าคือตอนจบ turn อ่ะ exile target artifact หรือว่า creature หนึ่งใบ ของเรา
อืม
แล้วก็กลับมาเลย ก็คือกระพริบกระพริบมันหนึ่งที
อืม อืมบลิงว่างั้น
คือคุยกันก่อนนอกรอบก็คือ ทุกคนน่ะมองเห็นว่าเออใบเนี้ยแม่งเจ๋งมากเลย
อืมอืม
เพราะว่าการใช้งานของมันเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะบอกว่า combo ไหมมันไม่ได้ combo ขนาดนั้นครับแต่ว่าคือมันเอามาใช้งานพวก Creature Enter Battlefield ได้ดี ถ้าเกิดว่าไม่มี Creature เราก็มากระพริบ Artifact ของเรา
อืมเพื่อให้มันหัวตั้งนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ว่ากันไปว่าแต่ละใบมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
นะฮะ ใช่ ใช
แล้วที่ตะโมคิดว่าใบเนี้ยมันไปเล่นกับตัวไหน
่
work บ้าง
โอ้จริงๆมันเล่นได้กับทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวก็เป็นพวกแบบตัวที่ลงมา search land อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ search land ได้ทุก
อือฮึ
turn
พูดง่ายๆมันก็มี ให้เล่นหลากหลายเนาะแล้วแต่ว่าเราจะไปจับกับคู่สีไหน
ใช่ อันนี้คือใบที่ผมแบบเออชอบชอบเป็นพิเศษ
อืม
จริงๆมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ คล้ายๆกันแต่เป็น Artifact ร่ายห้า
อือฮึ
น่าจะห้าหรือเปล่า
จากชุดนี้เหมือนกัน
ไล่ 5ครับ
จากชุด
ชุดเก่า
ไล่ 5 Conjurer Closet ใช่ไหมครับ
นี้เหมือนกัน อ๋อ
ใช่ๆอันนั้น
อ๋อชุดก่อนหน้า
มัน
ของเก่าแล้วครับอันนี้ของเก่าแล้ว
เก่าเก่ามาก
อืม
แต่ว่า reprint เพิ่ง
ครับ
reprint ไปตอน Double ใบเนี้ยเนี่ยมันจะ blink ได้เฉพาะ creature ของเราเหมือนกันแต่ว่า
อือฮึ
Artifact blink ไม่ได้มันต่างกันตรงที่ว่าอันนั้นมันติดอันนั้นมันไม่จำเป็นต้องสีขาว อันนี้ก็แค่สีขาวเท่านั้นเอง
อือฮึ
สำหรับผม
โอเค
ใบนี้ก็เลย รู้สึกว่า
เป็น top ในใจหนึ่งใบจากชุดนี้ว่างั้น
ใช่ ใช่
อ่า โอเคโอเค ก็ต่อมาเป็น แตมแล้วกันครับ แตมมี่มีใบไหนที่ถูกใจครับหนึ่งใบในใจเลยจากชุดนี้
ก็สำหรับการ์ดในดวงใจของผมนะครับ คือสีแดงครับผม
ครับ
Reckless Endeavor ครับ เป็น Sorcery ครับ
ครับผม
ร่าย 7 มานา 5 Colorless 2 มานาสีแดงครับ
ครับ
ตัวเอฟเฟกต์เขาเนี่ยเขาบอกว่าให้เราทอยเต๋า 12 หน้าครับ 2 ลูก นะครับ หลังจากนั้นก็เลือก
อือฮึ
1 ผลลัพธ์ของหน้าเต๋าเนี่ย เพื่อ deal damage ใส่ creature ทุกตัวบนบอร์ด
อืมแรงอยู่นะ
แล้วก็ แล้วก็
แรงอยู่นะ
แล้วก็อีก 1 หน้าเต๋าที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นจำนวน Treasure Token ที่เราได้ออกมา
อืม
สมมุติเราทอยเต๋าหน้า 12 2 ลูกออกมา
อ่าฮะ
ลูกหนึ่งเราทอยได้ สมมุติผมทอยสัก 7 แล้วกัน อีกลูกหนึ่งเป็น 4 เราสามารถเลือกได้ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะยิง damage เป็น 7 หรือ 4 นะครับ แล้วลูกเต๋าอีก
อือฮึ
1 ลูกที่เหลือเนี่ยจะได้เป็น Token ตามจำนวน หน้าเต๋าที่เหลือที่เราเลือกออกมา
อื ม
ซึ่งค่าเฉลี่ยของเต๋า 12 เนี่ย ผมก็มองว่าปกติมันยิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-6 อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับขั้นต่ำซึ่งมันก็พอจะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ล้างบอร์ดได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ความเก่งอีกอย่างมันคือ
เพราะ
เราสามารถมี Treasure ไปเล่นต่อใน turn ต่อ ๆ ไปได้
อือฮึ อือฮึ
นะครับ สำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยเปิดได้จากชุดของ
ครับ
Commander ครับ Adventure Forgotten Realms ฝั่งของ Commander นะครับ เป็นกล่อง Pana Portal
อือฮึอือฮึ
สีแดงดำครับผม
อืมอือฮึ
แล้วก็
เพราะเอาจริงๆถ้าว่าตรงลูกเต๋า12หน้าเนี่ยถ้าจะให้มันออก5 ถึง 8มันก็คือ1 ใน 3อะเนาะ
ใช่
ถูกไหม1 ถึง 4ก็คือ1 ใน 3 5 ถึง 8ก็1 ใน 3แล้วก็9 ถึง 12ก็คือ1 ใน 3โอกาสที่มันจะออกตรงกลางก็โอกาสออกก็เยอะอยู่ว่าง่ายเออก็เข้าใจได้ครับ อือฮึ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย อย่างใบนี้เนี่ย หลาย ๆ คนก็จะเอาไปเปรียบกับพวก ใบล้างบอร์ดสีแดงใบอื่น ๆ อย่างพวกBlasphemous Act อะไรแบบเนี้ยนะครับ ที่ยิง 13 ใส่
อือฮึ
creature ทุกตัวได้
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยผมมองว่าใบเนี้ยจริง ๆ มัน ล้างบอร์ดเนี่ยมันเป็นลักษณะของเหมือนเป็นเราหวังผลของการล้างบอร์ดแค่ครึ่งเดียวมากกว่า อีกครึ่งหนึ่งเรา ส่วนหนึ่งคือเราอยากได้ Treasure ไว้เป็น mana ในการเล่น turn ต่อ ๆ ไปด้วย นะครับ ถ้าจะมียกตัวอย่างก็มีใบอย่างเช่นSorcery สีแดงที่ชื่อBlood Bounty อะนะครับ ที่บอกว่า เสก token Treasure ตามจำนวน land ที่เรา control
อือฮึ
ซึ่งหลายใบเนี้ยหลายๆหลายๆคนที่เล่น deck combo ที่เป็นติดสีแดงอยู่แล้วก็น่าจะชอบ น่าจะรู้จักเป็นพิเศษ ใบนี้ก็คือคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราจะสามารถเอามาเล่นกับการช่วยการ control ในการล้างบอร์ดได้ด้วย นะครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ย สำหรับ Commander ตัวที่ผมแนะนำผมจะแนะนำกับ Commander อยู่ 2 ประเภท นะครับ ประเภทแรกคือกลุ่มของประเภท Commander ที่ สามารถ add mana ได้เยอะๆ อย่างตัว Commander กล่องมังกรชุดใหม่ มังกรเคล้านะครับ Unravel Ancient ที่บอกว่าเมื่อออกตี add mana ตาม power ของ creature ทุกตัวที่ออกตีอะไรแบบนี้เป็นต้น เราก็จะมี mana เหลือไว้เล่นต่อเพื่อไล่ใบนี้ล้างบอร์ดหรือเก็บ Treasure ได้
น่าสนครับน่าสนมากเลย ดูเป็น
สำหรับ
combo ที่น่าเล่นแล้วน่าจะสนุกสำหรับสีแดงเนาะ
สำหรับ Commander ประเภทที่
แล้ว
2 คือสายของการเล่น ร่าย spell นะครับ Instant Sorcery เป็นส่วนใหญ่ที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกติดสีฟ้าแดง Izzet อะไรพวกนี้ เขาจะมีใบที่ประเภท Copy Spell เพิ่มได้นะครับ ถ้า Copy Spell เพิ่มได้เนี่ยเราก็จะยิ่งเพิ่มตัวเลือกได้มากขึ้นว่า Damage ที่เราตั้งใจจะ ยิงเพื่อล้างบอร์ด หรือว่า Treasure ที่เราจะต้องการเสกมาเพื่อ add mana turn หน้าเนี่ย เราจะเอาจำนวนเท่าไหร่ เราจะมีโอกาสเลือกได้มากขึ้นครับผม
ก็เอาจริงใบนี้มันจะไปเล่นกับคู่สีก็ได้จะเล่นเป็นแดงล้วนอย่างที่เขาชอบจัดกันก็ได้เนาะถ้าว่าตรง
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นแดงล้วนก็ต้อง deck ที่เป็นเล่นหนัก mana นิดหนึ่งมากกว่าหนักการตีหรือว่าเล่นเกมเร็วอะนะครับ
ๆอืมโอเคมาพูดถึงใบสุดท้ายในดวงใจสำหรับเซียน ชอบใบไหนเป็นพิเศษ
ใบที่ผมชอบเนี่ยผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมการันตีเลยว่าไม่มีใครชอบเหมือนผมแน่นอน ใบเนี้ย
<laughs>
ใช้ชื่อว่าIndomitable Might เป็น Enchantment Aura ก็คือเป็น Enchantment ชนิดหนึ่งที่มีไว้ติดกับเป้าที่ระบุนะครับ ก็คือใบเนี้ยจะไว้ติดกับ creature ก็จะมีเทคบอกว่า Flash Flash ก็คือสามารถไล่ด้วยความเร็วของ Instant ได้ แล้วก็จะมีเทคเพิ่มมาให้ว่าเมื่อติดกับ creature เนี่ยตัวนั้นจะได้บวก3/3และเทคสุดท้ายที่บอกว่าเมื่อ
อือฮึ
creature ตัวที่ติดอยู่เนี่ยจะทำ damage เนี่ยมันสามารถทำ damage แบบไม่มีตัวบล็อกได้เลย
ไม่มีไม่ไม่โดนไม่มีตัวบล็อกอ่าฮะ
ใช่ซึ่ง
ค่าไล่ค่าไล่ก็จะเป็นสาม colorless แล้วก็หนึ่งเขียวถูกไหมอ่า
ข้างล่างเนี่ยเป็น3 เลน 1เขียวใช่ ข้อดีของมันเนี่ยคือเป็นแฟด ซึ่งแฟดเนี่ยทำให้สามารถเราเปลี่ยนรูปแบบเกมได้เยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตามหลักเนี่ยใบเนี้ยจะอยู่ในกับ deck ที่เน้นการตีเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งจะดีที่สุดก็คือเน้นเป็น
อือฮึ
commander ออกตี เพราะว่าในตัว EDH เองเนี่ยจะมี ruling ที่ว่าเราสามารถเอา commander เนี่ยทำ damage ใส่คนใดคนหนึ่งให้ครบ 21 damage ในตัวเดียวกัน ก็ทำให้คนนั้นแพ้ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะสามารถทำให้ achieve goal คือทำให้เราสำเร็จเป้าด้วย 21 damage ได้
อืม
ใช่ก็คือเราจะเน้นไปเล่น damage หรือว่าเราความจริงเราจะเน้นเป็นพวกเทคที่บอกว่าเมื่อ creature ตัวนี้ทำ damage ใส่ player ก็ได้ text ถึงเกิดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ใบนี้ช่วยได้ก็ดีเหมือนกันและสิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้ระบุว่ามันต้องติดกับฝั่งเราเอง มันสามารถติดกับใครก็ได้ แสดงว่าในกรณีที่มีเพื่อนเนี่ยจะสามารถตีใส่ player อีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราทำสัญญากันไว้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของ politics และ
อ๋อ อ่า โอเค
ก็คือถ้าเกิดเขาไปตีอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรามองเห็นว่าถ้าเกิดมันตีฮิตแล้วสามารถช่วยได้หรือว่ามันทำเกมให้เปลี่ยนได้เนี่ยเราก็สามารถแฟดเพื่อไปทำให้เขาอะทำ
โอเค
damage สำเร็จได้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีมาก
เออก็คือว่าง่ายๆก็คือเรื่องการเมืองบนโต๊ะ EDH อย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน
ใช่
<laughs> อ่าฮะ แล้ว combo ที่เล่นแล้วสนุกสำหรับใบนี้คือ
ใบนี้จะไม่ใช่ combo เขาก็อย่างที่บอกก็คือใบนี้มันจะเล่นกับเน้น damage หนักๆเลยก็ผมจะแนะนำเป็น
อือฮึ
commander แล้วกันว่าเล่นกับตัวไหนเก่ง
อ่า
ก็ง่ายๆครับก็จะมีถ้าจะเอาแบบที่เห็นกันในสมัยก่อนเลยก็จะมี คีเป็น Legendary Creature ชื่อ Rafiq of the Many เป็นชุดเก่าแล้วมันออกมาหลายชุด ผมจะอธิบายเทคคร่าวๆแล้วกันมันจะมีเทคนึงมันมีเทคแรกบอกเป็น
อือฮึ
Exalt Exalt ก็คือบอกว่าถ้าเกิดมี creature ออกตีตัวเดียวเนี่ยตัวนั้นได้บวก1/1
อือฮึ
แล้วก็ Rafiq of the Many เนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดมี creature ออกตีตัวเดียวเป็น Attack Alone เลยออกตีตัวเดียวเนี่ยตัวนั้นได้ Double Strike ซึ่ง Rafiq of the Many เนี่ยมี
อืม
stat เป็น3/3ถ้าเราใช้คู่ใบเนี้ยมันก็จะเพิ่มอีก3ก็เป็น6แล้วก็ถ้าเกิดออกตีตัวเดียวด้วยบวก1เป็น7ก็แล้วพอออกตีปุ๊บจะได้
อือฮึ
text Double Strike ก็คือ Double Strike ก็คือการใน combat หนึ่งที่เขาทำแต่เขาทำ damage เขาจะทำ damage ทั้งหมด2รอบ ก็คือจะออกมาเป็น7 2ทีก็คือเราถ้าเกิดเราตีตัวเนี้ยแล้วเราตีเข้าเลย ซึ่งตัว enchantment ได้ระบุไว้ก็จะเข้าเป็น14ซึ่ง turn หน้าคือเราตีอีกทีเดียวก็ตายเลย อันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างง่าย
อารมณ์ อ่าฮะอารมณ์พวก heavy นักมวยรุ่นเฮฟวีเวทต่อยที่หมัดทีละเจ็ดทีละเจ็ดโบกโบกเข้าไป
ใช่ ใช่ครับอันนี้จะเป็นสีแบนก็คือตัว
เออ
commander นี้ก็จะเป็นขาวฟ้าเขียวซึ่งก็จะมีถ้าเกิดไม่ได้เล่นสีนี้ก็จะไปเล่นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นแดงเขียวขาวซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นนายาก็จะมี commander ที่เห็นกันชัดๆก็จะมีชื่ออูริว อูริวจะเป็นสีแดงขาวเขียวเทคบอกว่าถ้าเกิดเรามี
อือฮึ
aura enchantment ติดตัวอยู่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะบวก2-2ตามนั้นก็คือตัวนี้ก็จะเป็น heavy มาก ก็คือตัวมันจะ stat ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตาม enchantment aura ที่ติดอยู่บนตัว แล้วตัวเนี้ยก็มี hexproof ข้อดีก็คือ hexproof ก็คือเราจะไม่โดน target จาก spell หรือเอฟเฟกจากฝั่งตรงข้ามในระดับหนึ่งนะครับก็จะสามารถทำให้ตัวเนี้ยอยู่บนสนามได้นานขึ้น อันเนี้ยก็พอไปติดปุ๊บมันก็จะตัวเริ่มเทิมเลยตีง่ายสองทีก็ตายแล้ว
อือฮึ เอาจริงๆก็อารมณ์ประมาณแบบพวกวันพันช์แบบหมัดเดียวขอหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเผลอๆนี่โดนเข้าไป
ประมาณนี้เป็นต้น
คงร้องอ่ะบางที
ใช่ครับ
โดนปั่นเข้าไปแบบ ครึ่ง life เอ้ยครึ่งหนึ่งเลยไหม life สักครึ่งหนึ่งเลยไหมขอหมัดหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับก็มองง่ายๆคือเราถ้าเกิดในเป็น commander ที่ใช้เป็น commander ที่ทำ damage เนี่ยเราก็เน้นแค่นับแค่ commander ก็คือนับเราปกติเขาจะนับที่40เราก็นับแค่21พอ
เออจริงจริงจริง
แล้วเราก็ออกตี2ทิศนี้ก็คือปางตายแน่นอนแล้วใบนี้อย่างที่บอกครับดีตรงแฟลตก็คือเราสามารถออกตีไปก่อนแล้วก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาบล็อกยังไงถ้าเกิดเขาบล็อกในจุดที่เราคิดว่าเขาอะคำนวณไว้ว่าเรารอดอะแล้วเราค่อยยัดใบนี้เข้าไปมันจะเปลี่ยนเกมฝั่งตรงข้ามแล้วให้เขาคิดใหม่หมดเลยอันนี้ก็จะเหนื่อยขึ้นเยอะ
อืม คนฝ่ายรับนี่เหนื่อยเลยฝ่ายรุกนี่ยิ้มกริ่ม
ใช่ครับก็แต่ก็ต้องทำใจหน่อยนึงมาไล่4มันไม่ใช่ไล่2มันก็จะเราก็ต้องกักมานานในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม <laughs> เข้าใจเข้าใจเพราะว่าแต่ว่าสีเขียวจริงๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องมานานี่
สีเขียวถ้าเกิดมีเวลาพอสมควรเรื่องมานาจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเขาอยู่แล้วปัญหาคือการที่เขาจะหาการเจอหรือเปล่ามากกว่า
<laughs> มันคุยหาใบคุยยาก ถ้าเทียบกับสีอื่นก็จริงครับอืม โอเคจบไปแล้วครับสำหรับการ์ดม้ามืดทั้ง3ใบ3ใบเนี้ยนะครับเป็นใบที่ราคาไม่สูงมากน่าเก็บแล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย ถ้าผู้เล่นคนไหนนำไปใช้แล้วถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย